สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะวันนี้ ทำผมให้กับนักร้องคนหนึ่งค่ะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าน้องๆอ่ะเป็นแฟนคลับกันหรือเปล่านะคะถ้าเป็นแฟนคลับไลค์ให้เขาด้วยนะ วันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
แจ็คครับสวัสดีครับแบล็กแจ็ค
น้อง แบล็กแจ็คจากค่ายอะไรลูก
IS ครับ
RS นะคะผู้การมานี่ก่อน รู้จักไหม แบล็กแจ็คเหรอครับเดี๋ยวผู้การดูให้หน่อยนะคะ โอ้เนาะเดี๋ยวยังไงทำสีอะไรเดี๋ยวเรามาดูทำให้มันมืดลงเนาะ
ครับ
มาลงมานี่เลยครับ
ครับ
มาเดี๋ยวตามมาดูจะมาดูนะว่าอุ้ยแบล็กแจ็คสูงมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เพลงอะไรร้องเพลงอะไรคะ
มีหลายเพลงนะครับเลอะเลือนดิ้นรน
โอ้ยเดี๋ยวเราไป search ดู Google ก่อนเนาะหน้าเขาเหมือนวง K-OTIC คนหนึ่งอะ โทโมะหรืออะไรตรงนั้น
อ๋อโทโมะ
หน้าคล้ายๆเนาะ
ครับ
เนี่ยพี่จำเขาบอกพี่เคยเห็นเขาที่ไหนพี่กำลังแบบว่า พี่อะรุ่นเพลงเขาพี่ไม่ทันการพี่กำลังคิดว่าเขาอะกับพี่เคยได้กันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ได้เจอกันใช่ไหมครับ
ได้เจอกัน มานะดูให้เนาะสวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูกันเดี๋ยวพี่หมุนเก้าอี้ให้ครับผม น้องแบ็คแจ็คนะคะจากค่ายของ
RS ครับ
RS นะคะก็อยากให้ยืนเลยมาลุกมายืนเลย
โอเคครับ
พี่แจ็คไปดูแล้วผลงานน้องพี่แจ็คเป็นแฟนคลับมาก่อนแต่ลืมได้
อ๋อจำ
แบ็คแจ็คแต่งตัวเก่งมากชุดดำตลอดเนาะถักปุ้มถักเปียอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าน้องชอบสีผมนี้เดี๋ยววันหลังน้องมาทำอีกนะครับ
ได้เลยครับ
ไหนผู้การมาดูเร็วๆมาเลยเธอบอกเขาเธอเป็นแฟนคลับเขาใช่ไหมใครแก่กว่ากันล่ะลูก
ใช่ครับ 28
28หน้าเด็กกว่าแต่ผู้การเขาหน้าแก่
เฮ้ยแต่เขาเก่งมากเลยนะทำสีผมละเอียดมากเลย
เขาเก่งใช่ ค่ะใช่ผู้การเขาเก่งเพราะว่าเขาดูแลผมละเอียดมากค่ะเพราะว่าเขา
ใช่ครับ
ชอบเขาเป็นแฟนคลับแบ็คแจ็คด้วยใช่ไหมโอเคติดตามผลงานด้วยนะคะฝากผลงานหน่อยสิลูก
ครับก็เดี๋ยวฝากซิงเกิลใหม่เจอกันแล้วกันครับตอนนี้ก็เพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดู MV แล้วก็สีผมใหม่ใน MV
สีผมใหม่อะไรใน MV หมดจะบอกเพลงไม่ได้นะคะให้ติดตามเองนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับ สวัสดีครับ